วันนี้เราจะมาทำกาแฟดำน้ำผึ้งนะคะ เราก็ใส่น้ำร้อนไป 125 ml นะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเราจะใช้ 30 ml นะคะ ใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ เป็น 40 ml สูตรนี้ไม่ใช้น้ำเชื่อมนะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนกาแฟนะคะ เราใช้กาแฟสดนะคะ ใช้ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ กรองออกมาแล้วได้น้ำ 50 ml นะคะ แล้วก็เทส่วนผสมทั้งสองอย่างใส่แก้วนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ